ขั้นที่ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา หรือสิ่งเสพติดทั้งหลาย น้ำเมาหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุแห่งการทำลายสติทั้งนั้น เมื่อเสพเข้าไปจะทำให้มีสติไม่สมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้เลยที่ใจจะหยุดนิ่งเพราะฤทธิ์ของของมึนเมาจะไปกดและทำลายประสาท และการรับรู้ทั้งของสมองและประสาทส่วนอื่น ทำให้คิดฟุ้งซ่าน หรือเกิดอาการประสาทหลอน และเมื่อมีสติไม่สมบูรณ์ ย่อมทำชั่วหรือทำบาปอย่างใดก็ได้ จิตย่อมเศร้าหมองเพิ่มขึ้นไปอีก ขั้นที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ประมาทในธรรม คือรีบเร่งขวนขวายในการทำกุศลกรรมหรือบุญกุศล ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป